จะพาคุณผู้ชมนะคะมาพูดคุยค่ะกับรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ คุณเถลิงศักดิ์เพชรสุวรรณท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณกนิกาคุณสัตกุลและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะท่านรองคะสำหรับสถานการณ์ฝุ่นวันนี้เลยนะคะช่วงเช้าเนี่ยพื้นที่ไหนน่าเป็นห่วงที่สุดคะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ริมเส้นทางจราจรนะครับ
อืมอืม
ซึ่งพี่น้องประชาชน ก็ออกมา อยู่ริมในพื้นที่เออริมถนนค่อนข้างเยอะนะก็ช่วงก็รวมทั้งยานพาหนะก็ค่อนข้างเยอะเช่นด้วยเช่นเดียวกันครับเช้านี้รถค่อนข้างติดเพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปดูในข้อมูลในการตรวจวัดคุณภาพอากาศเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ขึ้นเป็นสีส้มสีแดง
ค่ะ ค่ะ อ่า
อืมอืม
สีส้มก็คือมีเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว
ครับ
ค่ะ
นั่นคือ
อืม
ค่ามาตรฐานที่เรากำหนดไว้ฮะและบางจุดนี้จะรุนแรงมากกว่านั้นก็คือไปถึงว่าไม่ใช่เริ่มมีผลกระทบนะเลยต้องเรียกว่าถ้าไปอยู่ในพื้นที่นั้นก็ต้องเรียกว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพเลย
ค่ะ
อันนี้ก็มีหลายจุดที่เป็นสีแดงนะอันนั้นจุดนั้นก็ต้องระวังนิดนึงในกรณีที่จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่นั้นครับ
ครับเอ๊ะ
ค่ะ
ในส่วนของกรมควบคุมมลพิษเองครับ ตอนนี้มีแนวทางหรือว่าวิธีการยังไงบ้างครับ ที่จะจัดการกับปัญหาฝุ่นที่เราเผชิญณตอนนี้กันอยู่อะฮะ
ครับต้องต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับทางกรมควบคุมมลพิษเป็นผู้ประสานงานรวบรวม แล้วก็ทำเสนอแนวทางเกี่ยวเรื่องการแก้ไขปัญหาแล้วก็มีหลายหน่วยงานครับที่เข้ามาร่วมในการดำเนินการและกำหนดมาตรการเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ
ในพื้นที่ที่เราไปดำเนินการเนี่ยเขามีเจ้าของพื้นที่อยู่ด้วยอย่างก็
อืม
อย่างของกทมของเราเนี่ยที่เราตรวจวัดเจอเนี่ยก็
ค่ะ
กรุงเทพมหานครก็เป็นตัวหลักในกรณีที่มาตรการกำกับดูแลเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ
หลายกิจกรรมก็อยู่ภายใต้อำนาจของท่านท่านผู้ว่า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาช่วยในการกำกับดูแลก็มีหลายมาตรการครับเกี่ยวเรื่องการทำความสะอาดถนนการตรวจจับรถ อย่างในช่วงนี้ก็จะมีการตรวจจับรถเพิ่มขึ้นมากขึ้นค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ต้องร่วมกับทางกรุงเทพมหานครทางกรมบังคับตรวจจราจรทางกรมการขนส่งทางบก
ค่ะ อืม
กรมควบคุมมลพิษนะตอนนี้ก็ตั้งด่วนด่านตรวจจับอยู่ประมาณยี่สิบจุด
ค่ะ
มันก็เพิ่มเติมละเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ถ้า พี่น้องประชาชนท่านไหนมีรถควันดำแล้ววิ่งเข้ามานะครับอาจช่วงนี้อาจจะถูกบทลงโทษค่อนข้างรุนแรงหน่อย
ค่ะ
ว่าการห้ามใช้รถหรือต้องเอารถไปปรับปรุงก่อนที่เอาออกมาครับ
อาท่านรองคะอันนี้เหมือนเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าระยะสั้นไหมคะแต่นี่คำถามที่ตามมาคือในอนาคตเราก็ยังไม่ได้อยากเห็นฝุ่น พี เอ็ม มาปกคลุมบ้านเราอีกนะคะจากการแก้ไขปัญหาให้มันยั่งยืนต้องทำยังไงต่อไปนะคะตามแผนนะคะ
ครับในเบื้องต้นถ้าเกิดเกี่ยวกับยานพาหนะนะครับก็จะมี
ค่ะ
มาตรการเกี่ยวเรื่องการปรับปรุงคุณภาพยานพาหนะรวมทั้งคุณภาพด้วยนะครับ
อา
ว่าจะเป็นอย่างไรอย่างตอนนี้ในช่วงสถานการณ์วิกฤตเนี่ยต้องการรับมือเฉพาะหน้าตอนนี้
ค่ะ
เราก็ บริษัทน้ำมันนะครับทั้งปตททั้งบางจากเนี่ยให้เอาน้ำมันคุณภาพดีต้องเรียกว่าเกรดระดับเกือบเป็นยูโรห้านะครับมาขาย
ค่ะ
รถยนต์ที่เติมน้ำมันต้องต้องขออนุญาตเลยต้องสองเจ้านี้นี่ก็สามารถช่วยลดปัญหามลพิษได้ที่จะปล่อย
อืม
ครับถ้าจำเป็นต้องใช้รถเพราะตอนนี้เรายังไม่ถึงมาตรการว่าห้ามรถเข้านะครับจึงว่า
ค่ะ
อืม ๆ
ใช้รถเพราะฉะนั้นก็ก็เติมน้ำมันที่มีคุณภาพดีหรือเติมหรือเติมน้ำมันแบบพรีเมียมอันนั้นก็อาจจะแพงหน่อยแต่เพียงแต่ว่าของเจ้านี้ที่เอาน้ำมันมาขายนี่เป็นราคาปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคาทั่วไปเลยอันนี้ก็สามารถช่วยลดปัญหาการระบายได้อันนี้ต้องเรียกว่าระยะการรับมือระยะสั้นน้ำมันนี่
อืม
อืม
ขายตั้งแต่หนึ่งกุมเอ้ยหนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
จะขายยาวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์สิ้นเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นช่วงกรุงเทพมหานครที่เจอสถานการณ์ช่วงนี้ก็จะมีเกี่ยวเรื่องการปรับปรุงคุณภาพน้ำมันชั่วคราวเนี่ยเอามาก่อนเพราะว่าในระยะยาวเนี่ยบริษัทน้ำมันทุกเจ้านะครับในอนาคตจะต้องปรับมาตรฐานน้ำมันให้เป็นน้ำมันระดับยูโรห้าก็คือกำมะถันต่ำมากเพราะเนื่องจากว่าตัวกำมะถันก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดฝุ่นจากรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยการปรับปรุงคุณภาพน้ำมันที่เป็นแบบว่าไม่ใช่เอามาขายชั่วคราวเนี่ยในระยะยาวเนี่ยจะต้องปรับทั้งหมดอันนี้รวมทั้งเรื่องคุณภาพรถยนต์ด้วยนะครับรถยนต์ในอนาคตก็ต้องมีการปรับคุณภาพให้มันดีมากขึ้นก็อาจจะขึ้นระดับยูโรห้ายูโรหกซึ่งสามารถปล่อยฝุ่นให้น้อยลงปัญหาอย่างเดียวคือครับตอนนี้ก็คือรถยนต์เก่า
ค่ะ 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 อา
บ้านเรารถยนต์เก่าค่อนข้างเยอะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ระยะสั้นจริงๆตอนนี้ก็คือว่าเราก็มีการหารือกับผู้ประกอบการรถยนต์นะครับ
อืม
ค่ะ
บริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับคือโตโยต้าอีซูซุมาสด้าอะไรต่างๆนี่ครับก็ให้มีมาตรการสนับสนุนผู้ประกอบการหรือเจ้าของรถนะครับที่มีรถอายุเยอะๆนี่ครับเอาเข้าศูนย์ได้เลยครับตอนนี้มีลดค่าอะไหล่
อา ค่ะ
ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดค่าแรงด้วยบางแห่งค่าแรงฟรีด้วยนะครับที่แต่ค่าเพราะฉะนั้นเขาจะช่วยลดสถานการณ์ช่วงนี้เขาก็จะทำจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เช่นเดียวกันครับในช่วงนี้ก็ผู้ประกอบเจ้าของรถหรือผู้ประกอบการที่มีรถเก่านะครับก็สามารถเข้าได้รวมทั้งรถใหญ่ก็เข้าโครงการนี้ด้วยนะครับอย่างฮีโน่เนี่ยท่านก็เข้าโครงการเกี่ยวเรื่องดูแลรถเก่าให้ด้วย
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือรถเก่าควันดำเนี่ยก็สามารถเอาเข้าศูนย์ได้เลยครับช่วงนี้ค่าแรงค่อนข้างมีหลายแห่งคิดฟรีฟรีเลยครับแล้วก็ลดค่าอะไรครับ
ค่ะ
ครับ เอ๊ะ นั้นแสดงว่าปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝุ่นเนี่ย ก็คือมาจากบนท้องถนนเสียเป็นหลักถูกต้องไหมครับ?
ใช่ครับก็ฝุ่นนี่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในเขตกรุงเทพมหานครข้อมูลเอาออกมา
โอ้ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการจัดการถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เราสามารถลดปัญหาลงได้ตัวเลขที่เราตรวจวัดมาก็อย่างน้อยก็หายไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็ก็
แล้วแล้วปัจจัย ครับ ปัจจัยอื่น ๆ อย่างพวกการก่อสร้าง อะไรแบบนี้ มีผลไหมครับ
โรงงาน
ที่ทำให้เกิดฝุ่น
การก่อ
อุตสาหกรรมค่ะ
เออ
ใช่ครับจริงๆการก่อสร้างมีผลอย่างที่ว่าเลยครับเพียงว่าก่อสร้างเนี่ยหนึ่งก็คือว่ากิจกรรมของเขาเองบางกิจกรรมทำให้เกิดฝุ่น
ค่ะ ค่ะ
เพราะ
ครับ
การควบคุมกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่นเนี่ยจะต้องหยุดจะต้องระงับไปอีกอันหนึ่งการก่อที่เป็นปัญหาคือทำให้การจราจรติดขัด
ค่ะ ค่ะ
เออ
อันนี้อย่างบางการก่อสร้างยกตัวอย่างการก่อสร้างเส้นทางรถไฟฟ้านะครับสังเกตนะครับก็พื้นที่ผิวการจราจรก็ลดลงเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ค่ะ
บางพื้นที่อย่างบางเขตเนี่ยเขาตอนนี้เราขอความร่วมมือกับทางผู้ประกอบการนะให้เอาพื้นที่คืนพื้นที่ให้กับประชาชนนะครับก็คือเกี่ยว
เออ
อืม
เรื่องการเดินทางให้โฟลว์มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ขับรถจะได้ดีมากขึ้นอันนี้ก็มีหลายพื้นที่ก็คืนพื้นที่ผิวการจราจรมาแล้วอันนี้ก็
ค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ ล
ยังดี
ครับ แล้วอย่างงี้มันจะส่งผลต่อเรื่องของการก่อสร้าง มันจะยิ่งช้าไปอีกหรือเปล่า หรือว่ามันจะกลายเป็นแบบว่าเหมือนงูกินหางไปอะครับคือเหมือนกับว่าความร่วมมือตอนนี้เนี่ย
อา
เขาให้ความร่วมมือมากน้อยขนาดไหนในการให้เราชะงอ ชะลอหรือว่างดการก่อสร้างในช่วงนี้
คือกิจกรรมบางกิจกรรมเราไม่ได้สั่ง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงว่ากิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่นต้องหยุดแต่กิจกรรมที่ไม่เกิดฝุ่นการตกแต่งการทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำไป
ค่ะ ค่ะ
ทำได้ปัญหาครับคือการติดตั้งต่างๆเนี่ยสามารถทำได้อะไรที่ไม่เกิดฝุ่นเนี่ยก็ไปแจ้งเขาว่าอันนี้ไม่เกิดฝุ่นก็ดำเนินการต่อไปแต่ถ้าไหนเกิดฝุ่นเนี่ยโดยเฉพาะช่วงวันสองวันนี้นะครับที่อากาศจะปิดแล้วไม่มีลมพัดในช่วงนี้อันนี้ต้องขอความร่วมมือให้มากขึ้นครับ
ค่ะ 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 ท่านรองคะ ถ้าคิดเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เนี่ยพอได้ไหมคะว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ปกคลุมกรุงเทพปริมณฑลอยู่ในขณะนี้ มาจากส่วนไหนบ้างกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นบนท้องถนนกี่เปอร์เซ็นต์ โรงงานอุตสาหกรรมกี่เปอร์เซ็นต์ การเผาไหม้การก่อสร้างกี่เปอร์เซ็นต์ ท่านรองพอมีตัวเลขไหมคะ
อ่าคร่าวๆเลยครับคือจากรถยนต์เนี่ยก็มากกว่า
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
การเผาในที่โล่งก็อยู่ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ้าว
เผาที่ที่โล่งนี่หมายถึงว่าการเผาเศษวัสดุการเกษตรต่างๆนะเผาฟางฟางข้าวโพดเผาฟางข้าวเผาอ้อยอะไรต่างๆตอนนี้รอบปริมณฑลที่มีจุดความร้อนต่างๆเนี่ยก็เราก็ขอความร่วมมือ
ค่ะ
งดการเผาไปนะครับเมื่อวานนี้ทางปลัดสำนักนายกเพิ่งมีหนังสือถึงปลัดกระทรวงเกษตรคือย้ำอีกทีนะครับจริงๆเราบอกแล้วว่าช่วงนี้ช่วงนี้เฉพาะเลยครับที่ว่าอากาศปิดหยุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้มีการการเผาเนี่ยให้กระทรวงเกษตรโดยเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเกษตรตำบลนำไปกำกับดูแลในพื้นที่ของตัวเองว่าขอความร่วมมือเกษตรกรเนี่ยตอนนี้ต้องให้ความร่วมมือแล้วล่ะไม่งั้นจะเกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครจริงผลกระทบไม่ได้แก่กรุงเทพมหานครอย่างเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
มณฑลเจ้าตัวคนจุดเองก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็
เออ
อืม
ต้องต้องให้ความร่วมมือด้วยครับตรงนี้
เฮ้ยแต่แต่แต่จากเท่าที่ฟังอะครับตอนนี้มันกลายเป็นว่าเหมือนแค่ขอความร่วมมือแต่ว่าสถานการณ์มันโอ้โฮแย่มากอย่างวันนี้เนี่ยครับ
ค่ะ อืม รุนแรงค่ะ ค่ะ
มันขึ้นเป็นเกณฑ์ถึงสีม่วง
ค่ะ
แล้วก็เหมือนติดอันดับโลกประมาณอันดับสามใช่ไหมครับของประเทศไทยเนี่ยทีนี้เราควรจะเข้มงวดถึงขั้นต้องแบบบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเห็นแล้วจับปรับหรือว่าจับติดคุกขนาดนั้นเลยไหมครับต้องต้องทำถึงขั้นนั้นไหมครับ
ค่ะ
มีครับก็ก็ก็มีกฎหมายที่บังคับเหมือนกันครับอย่าง
เออ
ค่ะ
เช่นรถควันดำนะท่านขับมาตอนนี้ก็ค่าปรับค่อนข้างแพงนะครับถ้ารถใหญ่เนี่ยค่าปรับ ห้าพัน บาทเดียวนะครับถ้าเจอควันท่านอันนี้ก็ผู้ประกอบการก็
ค่ะ
ต้องระวังเพราะว่าถ้าเอารถควันดำมาวิ่งในช่วงนี้หรือรถส่วนบุคคลนะครับรถยนต์รถดีเซลที่วิ่งอยู่อย่างที่เรียนให้ทราบว่าตอนนี้มีด่าน
ค่ะ
รออยู่แล้วในเขตกรุงเทพมหานครถ้ารถพวกนี้มาก็ท่านก็จะเจอปัญหา ว่า ท่านไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็จะถูกบังคับใช้กฎหมายอันนี้บังคับใช้เลยครับในส่วนของผู้ประกอบการที่ปล่อยควันดำตอนนี้ทางกรมโรงงานก็ลงไปกำกับดูแลครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่า โรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยควันดำเนี่ยเขามีการตรวจสอบมาตั้งแต่สองเดือนที่แล้วนะครับมีการตรวจสอบผู้ประกอบการแล้วก็ให้ผู้ประกอบการปรับปรุง
ค่ะ
ประสิทธิภาพของหม้อไอน้ำในการ เครื่องจักรเครื่องยนต์ของตัวเองไม่ให้ปล่อยควันดำนะครับเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้สถานการณ์รุนแรงมากขึ้นก็ทำแ
ค่ะ
อืม
ต่สองเดือนที่แล้วถ้า พบว่ามีปัญหาก็จะถูกสั่งปิดสั่งปรับปรุง อันนี้ดำเนินการโดยภาคอุตสาหกรรมเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะท่านรองคะ
ครับ
ขอรายละเอียดเพิ่มเติมพูดถึงแผนระยะยาว เพราะต้องยอมรับว่าพูดถึง PM สองจุดห้า ที่จริงไม่ได้กระทบเฉพาะบ้านเรา ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาหลายจังหวัดนะคะ
อืม
โดยเฉพาะตัวเมืองใหญ่ๆ ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ทีนี้กรอบที่เราจะทำให้การแก้ปัญหาเป็นรูปธรรมเนี่ย เราวางกรอบถึงปีไหนคะ จะได้แก้ปัญหาแบบอย่างยั่งยืนจริงๆอะค่ะ
อืมแบบจบเลยอะครับ
เออ
จริงๆการแก้ไขปัญหาตรงนี้มันเป็นระยะยาวจริงๆครับเพราะว่ามันไม่
ค่ะ ค่ะ
ปรับได้ทันทีปรับเปลี่ยนได้
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าภาคอุตสาหกรรมอย่างเช่นยานพาหนะ เราไล่ปรับปรุงตั้งแต่คุณภาพน้ำมัน
ค่ะ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าตอนนี้บางช่วง เท่านั้นเองที่เรามีน้ำมันคุณภาพดีมาขาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในระยะยาวคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อา
น้ำมัน ยี่ห้อจะต้อง เป็นน้ำมันเกรดต้องเรียกว่ายูโรห้า ที่คุณ
ค่ะ
เนี่ยเป็นอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่ายานพาหนะเองที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
จะต้องมีการปรับปรุงคุณภาพเช่นเดียวกัน รถที่ใหม่ที่เอามาขายต่อไปนี้ตั้งแต่ปีหกเจ็ดเช่นเดียวกันนะพร้อมกับคุณภาพน้ำมันก็คือต้องเป็นรถยูโรห้า
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นรถจดทะเบียนตั้งแต่ยูโรห้าขึ้นไปในปีหกเจ็ดเนี่ยก็จะเรียกว่ามีมลพิษน้อยค่อนข้างน้อยนะในยุโรปเนี่ย
ค่ะ
ในอนาคตนะในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราถึงระดับนั้นแล้วยุโรปเนี่ยบางเมืองเนี่ยรถที่วิ่งเข้าเมืองได้ต้องเป็นระดับยูโรห้าเท่านั้นรถต่ำห้ามเข้า
ค่ะ ค่ะ ว
เขาบังคับใช้แล้วของเราเองความที่รถเก่าค่อนข้างเยอะอยู่เพราะฉะนั้นจะต้องมีการกำกับดูแลตรงนี้ให้มากขึ้นรถเก่าเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนรถหรือไม่ก็ต้องมีการปรับปรุงคุณภาพรถ
ค่ะ
ปรับปรุงระบบท่อไอเสียของรถให้ไม่ให้ ปล่อยมลพิษ ที่ทำให้เกิดผลกระทบมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะมีมาตรการอย่างขนส่งทางบกที่เราคุยกันก็คือว่าต่อไปมาตรฐานการจดทะเบียนรถ
ค่ะ
ต่อทะเบียนต่างๆนี่ครับที่ผ่านมาสังเกตไหมครับเวลาเรารถไปต่อทะเบียนก็คือค่าทะเบียนยิ่งรถยิ่งเก่าค่าทะเบียนยิ่งถูก
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมครับแต่ละปี
ค่ะ
ครับ
ปีแรกเราจ่ายแพงมากค่าต่อทะเบียนแล้วก็
ค่ะ
ถูกไปเรื่อยๆแต่ละปีถ้าทำอายุเก่าต่อไปมันจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วครับ
ค่ะ
ก็คือรถเก่าเนี่ยอาจจะจะไม่มีการลดค่าต่อทะเบียนละ
ค่ะ ค่ะ
ปรับปรุงเพราะฉะนั้นก็จะจูงใจว่าผู้ประกอบการหรือเจ้าของรถเองที่เป็นรถเก่าถ้าไม่ปรับปรุงคุณภาพให้ดีก็ จะถูกให้บังคับให้ไปเปลี่ยนใช้รถใหม่หรือ ถ้ายังใช้รถเก่าอยู่ก็ต้องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานถึงจะเอาเข้ามาวิ่งในเขตพื้นที่ได้ครับ
อืม อืม ท่านรองขออนุญาตถามหน่อยทราบมาว่าท่านรองอยู่ที่ทำเนียบใช่ไหมคะวันนี้
ครับผม
ค่ะ ก็คือมีการพูดคุยหารือการแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กับท่านนายกโดยตรงเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ได้ครับก็คือท่านนายกสั่งการมาอีกทีว่า
ค่ะค่ะ
มีการเอา มาตรการต่างๆที่เรากำหนดไว้นะที่ทางภาครัฐกำหนดไว้แล้วให้เอาใช้ตอนนี้ที่แถลงข่าวกันก็คือว่าแต่ละหน่วยงานเอาไปดำเนินการอะไรบ้างอย่างวันนี้เจ้าของพื้นที่ก็คือทางกทม
ค่ะ อา ค่ะ
ก็มาแจ้งว่าได้ดำเนินการอะไรก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวไป
ค่ะ
<coughs> ให้
ค่ะ
ว่าการบังคับใช้กฎหมายการกำกับดูแลแหล่งกำเนิด
ค่ะ
ต่างๆครับอันนี้ก็จะมีการกำกับดูแลและเข้มงวดให้มากขึ้นครับ
ค่ะ มีข้อไหนนายกกำชับแล้วก็ห่วงเป็นพิเศษไหมคะขณะนี้ค่ะ
จริงๆท่านห่วงสุขภาพประชาชนอนามัยประชาชนครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ในกรณี เนื่องจากสภาพอากาศปิดเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มีสองอย่างครับคือสุขภาพในประชาชนถ้าออกมาข้างนอกก็ช่วยป้องกันดูแลดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองใส่หน้ากากอะไรต่างๆอีกอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ
เจ้าของแหล่งกำเนิดเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงดูแลควบคุมให้ดีจะมีการบังคับใช้อย่างเข้มงวดอันนี้ท่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่ต้องช่วยกันกำกับดูแลหรือถ้าใครเห็นแหล่งกำเนิดที่ไหนปล่อยควันดำหรือเจอรถควันดำนี่ก็แจ้งมาได้ครับแจ้งมาที่กรมควบคุมมลพิษก็ได้ครับเดี๋ยวเราไปประสานงานต่อ
ค่ะ
โทรมาที่หกห้าอันนี้เราก็สามารถดำเนินการได้ครับ
ครับ
ค่ะ ท่านรองคะสุดท้ายขอข้อมูลเพิ่มเติมว่าอากาศในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลจะเริ่มคลี่คลายจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยอีกกี่วันคะ ที่เราประเมินไว้
ทางกรมอุตุ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาให้ข้อมูลไว้แล้วครับว่าอีกประมาณสองวันก็จะดี
ค่ะ ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้เขาเรียกว่าลมมัน อ่อนลง
ค่ะ
ก็คือที่ทางลมไม่มีก็คือลมมันนิ่งเพราะฉะนั้นอีกสักสองวันเนี่ยความกดอากาศสูงก็จะเข้ามาเพราะฉะนั้นความกดอากาศสูงเข้ามาเนี่ยอากาศก็จะเย็นมากขึ้น
ค่ะ
ลมก็จะพัดออกไป
ค่ะ
พัดฝุ่นออกไปนะครับเพราะฉะนั้นอีกวันอีกไม่เกินสองวันเนี่ยสถานการณ์ก็จะคลี่คลายลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราไปพึ่งพาลมฟ้าอากาศก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ค่ะ
กำเนิดต่างๆเนี่ยจะต้องมีการกำกับดูแลควบคุมอย่างดีนะครับและต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเนี่ยครับเกี่ยวเรื่องยานพาหนะของตัวเองถ้าเรายังจำเป็นต้องขับยานขับรถอยู่ก็ช่วยดูแลรถยนต์ของตัวเองหรือยานพาหนะของตัวเองเครื่องจักรเครื่องยนต์ของตัวเองเนี่ยอย่าให้ปล่อยพิษเกินค่ามาตรฐานเพราะฉะนั้นง่ายที่สุดคือจอดรถที่ดับเครื่องอันง่ายครับหน้าโรงเรียนเนี่ยควรจะทำได้แล้วครับ
ค่ะ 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 ค่ะได้ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ รองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษค่ะ คุณเถลิงศักดิ์ เพชรสุวรรณ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ